อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอดกาลัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกาอิลีน วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาวนะอินกุนตุมมุอ์มินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม วะยะกูลุลลอฮุซุบฮานะฮุ อัลมาลุวัลบะนูนซีนะตุลฮายาติดดุนยาวัลบากิยาตุศศอลิฮาตุค็อยรุนอินดะร็อบบิกะซะวาบันวะค็อยรุนอะมะลา ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ นอกจากขอความรักความปรารถนาดีและความห่วงใยจากอัลลอฮ์ จงผูกพันจงมีปฏิสัมพันธ์จงห่วงใยจงรักใคร่และปรารถนาดีต่อท่านแล้ว รายการจริยธรรมอิสลามที่นำเสนออย่างต่อเนื่องในวันนี้ ซึ่งเรายังอยู่ในเรื่องของพลานิสงส์แห่งการเชิญชวนหรือดะวะห์สู่จริยธรรมอันดีงาม ผมได้หยิบยกเอาอัลกุรอานซึ่งปรากฏอยู่ในซูเราะตุลกะฮฟีอายะที่สี่สิบหก มากล่าวไว้ในตอนต้น ซึ่งอยากจะได้ทำความเข้าใจถึงความหมายของโองการนี้อัลมาลทรัพย์สิน วัลบานูนลูกลูกหลานหลาน ซีนะตุลฮายาติดดุนยา ล้วนต่างเป็นสิ่งประดับโลกดุนยาทั้งนั้นบางคนก็คุยโวเหลือเกินว่าตัวเองมีทรัพย์สมสบงคารมากๆบางคนก็ ไม่ได้คุยอะ แต่ทำให้รู้ว่าอยากให้คนอื่นเขารู้ว่ามีลูกดีๆมีลูกมาก หลายคนก็บ้าในทรัพย์สิน บ้าในลูกหลานแต่อัลลอฮ์กำลังบอกตรงนี้ว่าไม่ได้บอกว่าอย่าไปบ้า แต่บอกให้เราได้รู้ว่าทั้งทรัพย์สินและลูกหลานนี่ซีนะตุลฮายาติดดุนยา มันเป็นเพียงสิ่งประดับในดุนยา แปลได้ความว่ามันเป็นดุนยา มันไม่ได้เป็นอาคิเราะห์ อีกไม่กี่วันท่านตายไปแล้ว ยังไม่ต้องรอวันนั้นก็ได้บอกกันได้เลยในวันนี้ บอกว่าทรัพย์สินของท่านที่เตรียมเอาไว้ ที่กักตุนเอาไว้ เขาแบ่งเป็นมรดกกันไปหมดแล้วบางคนก็เอาไปบุยี่บุยำซื้อนู่นซื้อนี่พังทลายหมดไม่มีเหลือแล้ว สามีของท่านก็แต่งงานใหม่แล้ว ผัวของท่านแต่งงานใหม่แล้วภรรยาของท่านก็แต่งงานกับสามีใหม่แล้ว และมีคนเขาพูดกันด้วยซ้ำไปว่า อีแม่นี่มันได้สามีใหม่เนี่ยมันดีกว่าผัวคนเก่าที่ตายคือมึงที่อยู่ในกุโบเนี่ย มันน่าอดสูทั้งนั้นเลยละสิ่งต่างๆที่เป็นดุนยาเหล่านี้ อย่าได้ไปอีนังขังขอบอย่าไปบ้าคลั่งมันจนเกินความพอดีเพราะอัลลอฮ์กำลังบอกกับเราในเรื่องที่เป็นดุนยาตัวใหญ่ๆนี่ก็คือทรัพย์สินและลูกหลาน ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องประดับดุนยาเท่านั้น รถเก๋งเครื่องประดับดุนยา เยอะแยะโทรศัพท์มือถือเครื่องประดับดุนยามันไม่ได้เอาเราไปโลกอาคิเราะห์แล้วก็จะไม่ได้ไปกับเราในโลกอาคิเราะห์แล้วก็จะต้องไปอะไรกับมันมากมายนะอีกไม่กี่วันเราก็จะจากมันแล้ว วัลบากียาตุศศอลิฮัต ส่วนสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่งามจะคงอยู่ตลอดไปก็คือคอยรุนอินดาร็อบบิกะ สวาบันวะคอยรุนอามาลามันคือสิ่งที่อัลลอฮ์เห็นว่าดีและเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรหวังอยากจะได้เตรียมอยากจะได้เฝ้าระวังอยากจะได้ปฏิบัติอยากจะได้กระทำมัน แต่ลงอัลลอฮ์กำลังแบ่งให้เราได้รู้ ว่าอะไรที่เป็นดุนยาอะไรที่เป็นอาคิเราะห์ และให้เราได้เข้าใจว่าดุนยานี่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มาตะเป็นสิ่งเชยชมชั่วครู่ชั่วยาม และยังได้มาบอกอีกด้วยว่าลูกหลานตลอดจนกระทั่งทรัพย์สินที่เราห่วงใยหวงเหลือเกินที่เราคิดกันว่ามันคือเกียรติยศเหลือเกินเข้ากับใครเขาไม่ได้ถ้ารวยเข้ากับใครเขาไม่ได้ถ้าสวยเป็นนางฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับตายไปแล้วไปขุดดูได้เลยหลังจากสองวันแล้วหนอนยุบยับไปหมดใบหน้าที่สวยงาม แล้วก็ไม่ต้องรอใครเขาบอกนะครับ จริงๆแล้วเมื่อท่านตายไปแล้วทรัพย์สินนั้นไม่ได้เป็นของท่านและเป็นลูกหลานเป็นของลูกหลานบางคนกักตุนเอาไว้ไม่ยอมที่จะให้โอกาสแก่ลูกหลานตายไปทะเลาะกันลูกหลานทะเลาะกันทนายเอาไปกินหมด พ่อแม่บางคนในตอนอยู่ดุนยาก็ใส่ชื่อที่ดินแปลงนั้นแปลงนี้ไว้ให้แก่ลูกคนนั้นคนนี้ซึ่งเชื่อว่าไว้ใจได้อะไรได้ เอากันเข้าจริงๆแล้วพอพ่อตายมันก็บอกว่าชื่อของมันเนี่ยก็คือที่ของมัน ศาลก็ต้องตัดสินว่าคนอื่นไม่มีสิทธิ์เพราะเป็นชื่อของเขา ท่านทั้งหลายครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เคลียร์ตัวเองให้เสร็จให้เรียบร้อย เพราะยังไงยังไงมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราต้องลำบากแน่นอนเลยทีเดียว จนดีกว่าครับ จนดีกว่าเรื่องน้อย รวยแล้วก็เรื่องมาก เพราะจะต้องถูกทรัพย์สินถูกตัดสินในทุกเม็ดเงินของความร่ำรวยเหล่านั้นน่ะว่ามันคืออะไรกัน ท่านทั้งหลายครับอย่าไปตามใครทั้งสิ้นตามกุรอานตามหะดีษตามหลักการของศาสนาแต่เพียงอย่างเดียวนั่นคือสิ่งที่ถูกใช้ให้เราตามไม่ใช่จะไปตามอารมณ์ไปตามใครก็ตามที่เคยทำเอาไว้ไม่ถูกทั้งนั้น ที่ถูกต้องที่สุดต้องตามอัลลอฮ์ต้องตามรอซูลเท่านั้น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับอัลมาลุวัลบานูนะซีนะตุลฮายาติดดุนยา ทรัพย์สินและลูกหลานนั้นต่างเป็นเครื่องประดับโลกดุนยา วัลบากียัตอัสซอลิฮัต ส่วนสิ่งที่มันคงอยู่ไม่ใช่มีเพียงแค่ดุนยานี้แต่เราทำมันในดุนยานี้แหละ คืออาคิเราะห์ในดุนยาไง ทำสิ่งที่มันส่งผลสู่อาคิเราะห์ในดุนยานี้ก็คืออัสซอลิฮัตครับ สิ่งที่ดีที่งามทั้งหลาย คอยรุนอินดาร็อบบิกะนี่คือสิ่งที่ดีในสายตาแห่งผู้อภิบาลของท่าน ดียังไงอ่ะดีในแง่ที่มันเป็นพลานิสงส์ที่อัลเลาะห์จะประทานตอบแทนให้ว่าคอยรุนอามาลาและเป็นสิ่งที่ท่านควรจะได้หวังควรที่จะได้เฝ้ารอ มีตังค์เมื่อไรจะทำบุญสุขภาพดีเมื่อไรจะไปมัสยิด มีลูกเมื่อไรจะส่งเรียนศาสนา มันต้องอย่างนี้ครับ ไม่ใช่หมายความอย่างนั้นมีคนที่คิดอย่างนี้เยอะแยะ ให้เราได้เห็นแต่ปรากฏว่าพอมีสตังค์เข้าแทนที่จะทำซอดาเกาะห์เปล่า เอาไปโอ้อวดเอาไปแสวงหาตำแหน่งด้วยกับการซื้อเสียงขายเสียงด้วยกับการอะไรต่อมีอะไรก็พูดกันตรงไปตรงมาเลยครับถ้าผมต้องโดนด้วยก็โดนนะไม่มีปัญหา แต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไรเลยเพราะชีวิตไม่เคยเกลือกกลั้วกับสิ่งสกปรกต่างๆเหล่านั้นก็อยากจะบอกให้ได้รู้ว่าที่จริงแล้วหวังในสิ่งที่ดีเถอะครับ มีเงินแล้วจะไปทำฮัจญี มีเงินแล้วจะวะกาฟ มีเงินแล้วจะตั้งสร้างฐานะให้ลูกมีเงินแล้วจะได้แบ่งให้ลูกดูแลให้เขาได้สามารถดูดซึมน้ำเพื่อเลี้ยงลำต้นได้เองเพราะหลักการศาสนาเป็นอย่างนั้น อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอานว่าว่ามัซะลุฮุมฟิลอินญีล กะซารอินอัครจชัตอะ อุปมาอุปไมยอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดที่มีอยู่ในอินญีลนั้นอัลลอฮ์ได้อุปมาอุปไมยไว้ว่าเหมือนกับ ต้นไม้ อัครจชัตอะฮูออกหน่อมันต้นกล้วยที่ออกหน่อ ฟาอาซาระฮูไอ้ต้นที่เป็นแม่นี่รากมันยาว ไม่ใช่เขี้ยวมันยาวหรอกรากมันยาวมันดูดน้ำขึ้นมานอกจากจะเลี้ยงลำต้นมันแล้วมันก็มาเลี้ยงหน่อด้วยเพราะรากยังสั้น สอนให้หน่อมีเขี้ยวยาวมีรากยาวต่อไปแล้วเขี้ยวเออขออภัยแล้วรากของหน่อก็จะยาว นั่นคือ กะซัรอินอัครจชัตอูฟาอาซาระฮูสร้างความเข้มแข็งฟัสตักละจนกระทั่งไอ้ต้นที่เป็นหน่อนี่รากมันยาว มันสามารถดูดน้ำได้ด้วยตัวมันเองฟัสตาวาอาลาซูกีฮิยืนหยัดอยู่ได้บนลำต้นของมันเอง ยอจิบุซุรอ คนที่ปลูกคนที่บริหารจัดการอย่างนี้จะมีความดีใจมากกับผลผลิตกับเรือกสวนไร่นา กับการวิวัฒนาการแห่งสวนของเขา ท่านปลูกต้นเดียวเท่านั้นแหละต้นกล้วยท่านได้หน่อตั้งเยอะ ท่านทั้งหลายครับท่านปลูกเม็ดเดียวเท่านั้นแหละข้าวอ่ะท่านได้รวงข้าวตั้งเยอะ ไม่เห็นเลยครับว่าเนี่ยหมัดของอัลลอฮ์ที่ให้เราได้เห็นในดุนยานี้เลยทีเดียวและจะทรยศกันอยู่ทำไม ทำไมจึงไม่ตามอัลลอฮ์ตามอารมณ์กันทำไมตามค่านิยมกันทำไม ตามสูตรตามกฎการกติกาอื่นจากอัลลอฮ์กันทำไมอัลลอฮ์บอกไม่ได้ ฟะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอุลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนใครก็ตามไม่ปฏิบัติไม่ตัดสินไม่ชี้ชัด ไม่ใช้หลักเกณฑ์หลักคิดของอัลลอฮ์มาเป็นตัววัดตัวชี้ขาดคนเหล่านั้นเป็นกาเฟรนะครับนะอูซุบิลลาห์ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เป็นเรื่องน่าห่วงใยเป็นอย่างมากมากเลยทีเดียว ช่วยกันห่วงใยเถอะครับ ถ้าไม่งั้นความดับสูญของอิสลามจะยิ่งเร็ววันขึ้น เราไม่ได้เพียงต้องการจะชะลอให้ไม่มีการดับสูญเท่านั้น แต่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันให้อิสลามของเราคงอยู่แล้วก็อยู่อย่างพังอาจอยู่อย่างให้คนเขาอิจฉาอย่าอยู่อย่างให้คนเขาเวทนา อยู่ในลักษณะที่มีการเจริญเติบโตไม่ได้อยู่ในแบบที่โตก็ไม่ได้ตายก็ไม่เป็น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับผมเองเป็นคนอย่างนี้แหละ ท่านชอบท่านก็เปิดวิทยุเครื่องนี้ ฟังเวลานี้หรือเปิดรายการนี้ไม่ชอบก็ไปฟังที่อื่นก็แค่นั้นเองแต่ขอเรียนว่าจิตใจอันบริสุทธิ์มากที่ออกไปหลายคนก็คงจะ ได้รับประโยชน์หลายคนก็คงจะเกลียดหลายคนก็คงจะอะไรก็แล้วแต่อันนั้นมันไม่ใช่เรื่องหน้าที่ของเขาของผมก็คือว่ามาอะไลนาอิลลัลบะลากผมไม่มีหน้าที่อะไรนอกจากจะต้องบอกให้ท่านรู้ว่าเจตนารมณ์ของอัลลอฮ์ที่ผมได้รับรู้และได้นำมารายงานนี้มันเป็นอย่างนี้ นอกเหนือไปจากโองการต่างๆจะสถานโลกให้เราได้เห็น จะกระเทาะกะโหลกกะลาต่างๆที่มันยังมั่วกันอยู่เวลานี้ให้ได้เห็นแล้วยังมีอกอีกอกอีกโองการหนึ่งบอกว่าฟะมาอูตีตุมมินชัยอินฟะมาตาอุลฮายาติดดุนยาวะมาอินดัลลอฮิค็อยรุนวะอับกอลิลลซีนะอามานูวะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูน ท่านทั้งหลายครับ ฟะมาอูตีตุมมินชัยอิน ไม่ว่าสิ่งใดๆที่ท่านจะได้ที่ท่านได้รับฟะมาตาอุลฮายาติดดุนยามันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งเชยชมในดุนยาเท่านั้น วะมาอินดัลลอฮิค็อยรุน ส่วนสิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ที่อยู่ณเบื้องอัลลอฮ์นั้นดีวะอับกอและก็สถาพร ซึ่งก็คือจากสิ่งที่เป็นดุนยานี่แหละแปลได้ความว่าไอ้สิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มาในดุนยาเนี่ยเราทำให้มันพินาศย่อยยับดับสูญเพียงแค่ดุนยาเป็นเวรเป็นกรรมให้แก่เราก็ได้ และเราก็สามารถที่จะจัดการกับมันให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่งามเป็นคอยรุนวะอับกอ เรามีทรัพย์สินทรัพย์สินนี่เป็นดุนยา เราสามารถให้ทรัพย์สินทำลายชีวิตทำลายลูกหลานประนามตัวเราประนามตัวลูกหลานของเราได้ในดุนยาและเราก็สามารถจัดการกับทรัพย์สินเนี่ยให้มันเป็นคอยรุนวะอับกอให้มันเป็นสิ่งที่ดีงามและสถาพรต่อไปก็ได้ แต่คนที่จะทำได้นั่นคือคนประเภทไหนลิลลาฮีนาอามานู คนที่จะสามารถทำได้ก็คือคนที่มีอีมาน วะอาลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนและเป็นคนที่สำหรับผู้อภิบาลของเขาแล้วเขาได้มอบกายถวายตัวให้แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านแต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ท่านทั้งหลายครับ เพื่อเป็นการติดตามข้อมูลในครั้งต่อไป ผมอยากจะเรียนว่าเราจะได้ก้าวเข้าไปสู่อัลกุรอานดูไว้ก่อนก็ได้แล้วก็มานั่งปรึกษากัน ในโองการของซูเราะตุลมุอ์มินูนตั้งแต่โองการที่ห้าสิบห้าถึงโองการที่หกสิบเอ็ด ในช่วงท้ายของรายการวันนี้ผมอยากจะได้นำเอามาอัญเชิญหรืออ่านให้ท่านทั้งหลายฟัง อายะซะบูนะ อายะซบูนะอันนะมานุมิดดุฮุมบิฮิมินมาลิวะบะนีนนุซาริอุละฮุมฟิลค็อยรอตบัลลายัชอุรูนอินนัลลซีนะฮุมมินคัชยะติร็อบบิฮิมมุชฟิกูนวัลลซีนะฮุมบิอายาติร็อบบิฮิมยุมินูนวัลลซีนะฮุมบิร็อบบิฮิมลายุชริกูนวัลลซีนะยุตูนะมาอาตัววะกุลูบุฮุมวะจิละตุนอันนะฮูอิลาร็อบบิฮิมราญิอูนอุลาอิกะยุซาริอูนฟิลค็อยรอตวะฮุมละฮาซาบิกูน นี่คือสิ่งที่เราจะได้พูดในครั้งต่อไป มีความหมายโดยสรุปว่าพวกเขาคิดกันบ้างหรือเปล่าว่าการที่เราได้ให้เขามีทรัพย์และมีลูกมีหลานนั้นก็เพื่อเราช่วยพวกเขา ให้ได้มีโอกาสรีบเร่งทำความดีแต่พวกเขาก็ไม่สำนึกกันหรอกพบกันในครั้งต่อไปกับรายละเอียดของโอกาสนี้สำหรับวันนี้ขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮ์พระเป็นเจ้าแห่งเราจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์